สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ แปดสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์ สี่สูบนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าแล้วก็ผานเจ็ดนะคะ ผานเจ็ดตาช้างนะคะ รถสวยสภาพเดิมนะคะสำหรับ แปดสิบห้า แรงตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูสภาพใกล้ๆกันได้เลยนะคะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆเดิมๆไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบเลยสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ แปดสิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ดูสภาพรอบๆคันกันได้เลยนะคะตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเบาะไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็หลังคาไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตามห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ รถสภาพดีมากๆนะคะสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ กระทะล้อนะคะเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางสวยนะคะ ตัวนี้เป็นยางคู่ตัวของรถนะคะ ยางหลังนะคะ ดอกเต็มนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ กระทะล้อสวยๆเลยนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ สภาพสวยแล้วก็ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ตามแขนยกนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมค่ะ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้ใช้งานแค่ในไร่นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็รีวิวให้ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้มาพร้อมผานเจ็ดตาช้างค่ะ ใบเต็มนะคะ พร้อมใช้งานสภาพสีสันเดิมๆคู่ตัวรถเลยนะคะสำหรับ ใครที่หารถสวยๆ สภาพเดิมนะคะ ตัวนี้น่าใช้นะคะสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใครอยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถโอนจองได้ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ใครสนใจก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทค่ะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ